สวัสดีครับ พบกับพวกเราชาว Trick Room นะครับ วันนี้ผมกิมจูมูครับ
และผมซีเก้งนะครับ
ล้อเล่นซีเก้งไม่ได้มาครับ วันนี้ผมมาคนเดียวครับ กิมจูมุ มาในคู่ชีวิตเรารอบที่สองนะครับ งานชิงศาลของ TAMA Card ครับ ทางด้านซ้ายของเราเป็นน้องเกื้อครับ น้องเกื้อเพียวพังครับ หรือมิสเตอร์เคนั่นเอง ส่วนทางด้านขวาครับ อนันตะครับผมเอ่อไม่รู้ฉายา เอ เค เอ ครับ ช่างมันเถอะ ไปครับ เรามาเอาเป็นเริ่มแล้วครับ เป็นน้องอนันตะครับ เริ่มก่อนครับ จั่วสองนะครับผม โอ้เป็น deck รถถังนะครับ ส่วนน้องมิสเตอร์เคมาใน deck เทพครับ deck เทพเป็น deck ที่เล่นง่ายนะครับ ตอนนี้หากันให้ควักครับ เอส ดี ศูนย์ หนึ่ง แต่ขอบอกเลยครับ เดี๋ยวรอ เค ดี ศูนย์ หนึ่ง มาก่อนครับ อุ้ยลงมาเป็นเมกาลอดอครับ เอ้าอุบัติเหตุทันที ยังไงครับเนี่ย ต้องยอมไหมหรือจะไม่ยอม เอาในกำลังคิดอยู่ครับ น้องอนันตะคิดอยู่ เอ๊ะ มีชายครับผม ถัดไปเรียบร้อยครับ เมกาลอดอได้ลงครับ เทคจุติกำเนิดครับ เลือกแทงเรนเจอร์ครับ มากระโดดขี่เมกาลอดอได้ครับผม อ่า เลือกเป็นจ่ามะนาวครับผม จ่ามะนาวกันตายได้หนึ่งทีนะครับผม เอาแหละ ซึ่งตัวรถถังนะครับ มันสามารถขี่ได้หลายคนนะครับ สับกองเรียบร้อย ตาน้องมิสเตอร์เคครับ จะเรียกน้องเกื้อ เรียกมิสเตอร์เคดีกว่า อ่ะผ่านเลยครับผม เอาอานันตะเริ่มครับผม และก็วาง hot zone ครับผม hot zone นี้จะทำให้อ่าสามารถเอาแทงเรนเจอร์กระโดดลงมาติดรถถังได้ฟรีครับผม และตีเป็นมิมิจังครับ เปิดมิมิจังครับห้าใบโอ้ยพรม แล้วก็นารายครับ มาแล้วโอ้ลักษมีด้วย เลือกเป็นนารายแน่นอนครับ นารายพาวแปดตัวนี้ตัวดีที่ราคาสูงเลยครับ หากันให้ควักนะครับ ของดีสำหรับ deck เทพครับแต่ว่าโดนนนทกไปก็เหงาเหมือนกัน จ่ายแปดเลยครับ ลงมาครับผมด้วยเทคของรัศมีครับ สามารถทำให้พระนารายณ์บวกพาวอีกสามครับผม เป็นสิบเอ็ดแต่ว่าจบ turn นะครับ จะหายไปตีครับผมมาจ่ามะนาวตายแทนครับผม จั่วหนึ่งใบครับ โดยน้องอันตะ แล้วก็ลงโอ้รถถังลงถนนครับ ทุกคนครับต่างฝ่ายเลือกคอร์สห้าลงมาบนสนามได้ครับ โอ้น้องอนันตะเลือกเป็น บี หกหก ครับ ส่วนน้องมิสเตอร์เคเลือกเป็นพระนารายณ์ครับผม สับกองกันใหญ่และโอ้โหจังหวะนี้ใช้อุบัติเหตุครับ สามารถผัดได้ครับ บี หกหก ไม่ได้ลงสนามครับผมตัดให้ด้วยครับ น้องอนันตาบอกครับ และเลี้ยงกองให้ถูกต้องและตีไปที่พระนารายณ์ครับพระนารายณ์ตัวจิ๋วตายไปครับพาวสี่และโอ้ยจั่วได้พระลักษมีครับ น้องเคมิสเตอร์เคจะลงอีกไหมหรือตีครับผมโอ้ยมือเยอะมากครับ มีทั้งล้มโต๊ะแต่มือน้องอนันตะนี่เอาผ่านเลยครับ ลงไม่ได้ครับ แย่แล้วตีหนึ่งบ้านครับ เป็นพี่หน่วงครับผมได้จั่วหนึ่งครับผม และจั่วจากพี่หน่วงอีกหนึ่งครับโอ้โหมีมาติเนสหรือสตีฟครับสตีฟครับอยู่บนมือเพียบเลยมีคนขับครับไม่มีรถถังอ่าจ่ายแล้วครับ ลงมาเป็น บี หกหก ครับ ให้ลงไหม ลงได้ครับ แล้วก็ใช้เลยครับ Hot Zone ลงมาเป็นจ่ามะนาวกันตายหนึ่งทีครับ โอ้โห รู้แล้วครับว่าทำไมพระนารายณ์ทางฝั่งน้องน้องน้องเคครับถึงกล้าตีครับ เพราะว่ามี อ่าย้ายมีขั้นที่สองครับ ไม่กลัวแล้วครับ เพื่อชาติ ลงมาเป็นพระอินทร์เทพขยันครับ Telephone Man ครับ เมื่อกี้สอนแนมมาแล้วครับสามไม่ได้อะไรตีครับ เป็นจ่ามะนาวตายแทนครับผมโอ้โหเกมไวมากครับพลาดแทบจะไม่ทัน ลงมาเป็น สตีฟครับสตีฟตีเอ้ยสตีฟครับบวกสองครับ ตีได้ต้องตี วางเม็ดนับ damage แล้วครับสองเม็ดครับผมบวกจากสตีฟนะครับ ให้เป็นให้ตัวถัง บี หกหก เป็นพาวเจ็ดครับ และน้องน้องเคครับ เริ่มเช็ค deck เอ้ยเช็คนรกแล้วครับ แล้วก็เลือกมาเป็นเลือกมันครับ เอาจากนรกเขาเลือกใบนั้นอยู่แล้วครับ พระอินทร์ Telephone Man ครับผม และจะลงไหม ยังไงดีโอ้โหจะจ่าย gem แล้วแต่ ลังเลครับไม่จ่ายแต่ เขา นี่แต่คิดว่านารายณ์ตีตายแล้วนะครับเนี่ย อ่าน้องดูแล้วครับตีครับตายคู่เลยครับทั้งรถถังทั้งคนนะครับ ลำบากแล้วครับน้องอนันตะจังหวะนี้ต้องจั่วหาการ์ดดีๆครับไอ้นิกไม่ดิกฮิวก่อนครับ ขอฮิวหนึ่งบ้านครับ โอเคมีใบเดียวก็ฮิวพี่นวงและจั่วมาได้ โอ้โห หมอมาแล้วครับจ่ายหมอมาแล้วสาม gem ลงเป็นพระอินทร์ Telephone Man เปิด top deck สามใบครับผมเปิดมาโอ้เป็นนารายณ์ครับ โอ้โหเอาแน่นอนครับนารายณ์โอ้ถ้าลงนารายณ์ได้สองตัวนี่คืออนันตะลำบากแล้วครับ โอ้โหบนมือเขามี อยากให้มีขั้นที่สองนี่เองตีหนึ่งบ้านครับและผ่านเลยครับอนันตาจั่วหนึ่งใบจั่วอีกจากพี่นวงครับและผ่านเลยครับผมน้องมิสเตอร์เคจั่วมาครับ ได้เป็น ทั้งแอร์พุงโบนะครับผม ยังไงดีตีเลยครับบ้านว่าโล่งอย่างนี้ตีมาเป็นมนโทครับไม่นะมนโท จะ ชุบชีวิตตัวที่มีคอสองนะครับขึ้นมาบนสนามได้มีไหมเอ่ยไม่มีนะครับ น้องหยิบมาอ่านดูดีๆครับโอ้โหถือว่าว่าวไปครับไลน์นี้ แต่โอ้โหบนมือไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับมีแต่คนครับผมไม่มีรถถัง เอาจ่าแดงเดือดลงจ่าแดงเดือดครับผมหัวแดงเลยจ่าแดงเดือดถือระเบิด เอาละครับอุ้ยจั่วได้ เปิดหน้าต่างครับถ้าลงได้อีกตัวนี่คือปิดเกมได้ไหมไม่ได้ครับต้องลงสองตัว เอ๋ตีไปก่อนครับ แก้เขินเหงาเหงาไปครับผมและตัวไปอีกหนึ่งทีอู้ได้อะไรเอ่ย ได้เป็นเวทมนต์ครับอะไรไม่รู้ซ่อมบำรุงไหมถ้าซ่อมบำรุงก็จะเรียกรถถังขึ้นมาได้ครับไม่ได้ครับเรียกโอ้โห เป็นมาร์ติเนสหรือสติสตีฟครับแล้วก็ลง จ่ามะนาวครับผม และ จะ ลงเป็นโรงพยาบาลครับโอ้โหลำบากแล้วครับโรงพยาบาลนี้เอาเจมขึ้นมาได้ครับผม ทิ้ง ล้มโต๊ะครับเลือกแน่นอนครับลักษมีครับมันเป็นคอมโบของเขาครับสำหรับพวกเทพนะครับ มีโรงพยาบาลเป็นของตัวเองครับ และเลือกมาจ่ายครับผมลงเป็นนารายณ์สองตัวเลยครับตัวนี้ โอ้โหและตีครับผม เข้าไปสามมะนาวหัวแตกครับและผ่าน turn ครับยังไม่ตีครับผม ยังไงดีมือมีสามใบครับ โอ้ยและติดขวานให้ครับให้เทคหายครับ แล้วก็ลง Hot Zone ครับผมเพื่อที่จะจั่ว turn หน้าครับ โอ้โหขวานบวกเป็นพาวสิบเอ็ดครับแปดไม่ใช่พาวสิบครับ อือหือนารายณ์ตัวนี้และลงเป็นเมียพระอิศวรจบเลยครับไม่มี react ครับผมโอ้โหถือว่าเป็นเกมที่ไวมากครับ โอ้โห สวรรค์ถือว่าขึ้นมือได้ดีครับมีนารายณ์สองตัวนี่คือเกลี่ยยากแล้วและมันตายยากด้วยครับ บอกได้เลยครับหากันให้ควักครับ deck สวรรค์นะครับส่วนรถถังก็ไม่ใช่แย่นะครับเพียงแค่รถถังตายเร็วไปหน่อยครับ มีคนขับเยอะไปครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับผมติดตามพวกเราได้ครับผมขอบคุณนะครับ